จ้ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี แม่แม่ FC แล้วก็ท่านผู้ชมนะคะ ช่องพังซากุระควานเล็ก จะมาถ่าย หญ้านะคะหญ้าเมื่อกี้ก็เอาลง ควานเขียวพาไปตัดนะคะนี่ก็คือ ของชาวบ้านนะคะฝนตกหนักก็เลยล้มนะคะล้ม เป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้นี่แหละค่ะเขาเรียกบ้านโคกจิกนะคะเป็นบ้านเล็ก เป็นหมู่13เหมือนกันนะคะแต่ เป็นหมู่บ้านเล็กแต่ก่อนนะคะเรียกบ้านโคกจิก ล้ม ก็เลย มาติดต่อ ให้ ควานบิ๊กไปดู นี่นะคะ พอควานบิ๊กไปดูก็ว่า ก็เลย เอามาให้เขาจะเอา400คะแนนนะคะ400คะแนน นี่นะคะ แม่ควานก็เอาคะแนนที่ไล่ขายผลไม้นะคะ ซื้อไว้ให้น้องช้างนะคะ ล้มทั้งสวนเลยนะคะ ซื้อมา400คะแนนนะคะ คะแนนที่ว่าแม่ควานจะไว้ให้ค่าสับปะรดเลยค่ะ นี่ก็ซื้อยาไว้ก่อนนะคะพอดีเขามา บอกให้ไปดู มาบอกถึงที่เลยนะคะ ก็เลย ไม่ไกลนะคะ มองเห็นหลังคาอยู่ หลังคาอยู่ใกล้บ้านช้างนะคะ ถัดจากสวนที่แม่ควาน ซื้อหญ้านะคะซื้อหญ้า จุดก่อนนะคะ ตัดไปหน่อยนึง ก็ แม่ควานก็ว่าเยอะพอสมควรนะคะ400คะแนน พอดีมันล้มหมด เจ้าของเขาก็เลย มาติดต่อ 400คะแนน แม่ควานคิดว่าจะเอาต้นไว้ปลูกด้วยนะคะ ยอดก็จะตัดให้ช้างต้นก็จะเอาไว้ปลูก ปลูกเรื่อยๆนะคะปลูกนิดๆหน่อยๆวันละนิดวันละหน่อย ปลูก ตามไปเรื่อยๆต้นสวยมากค่ะ400คะแนนนะคะ เอ้ย จะล้ม ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะคะ ฝนหยุด แต่ก็ดูเหมือนจะอากาศก็ยังอ้าวๆ อยู่ คงจะตกต่ออีกนะคะ แต่ละวันก็ต้องเตรียมหญ้าประจำนะคะ อย่างนี้แหละค่ะ ถ้ามีคะแนนก็จะสะสมไปทางหญ้ามากกว่านะคะ แล้วก็ใช้จ่ายภายในครอบครัวด้วยนะคะ เดี๋ยวรถก็เสีย เดี๋ยวก็ซ่อม เดี๋ยวก็น้ำมันรถ โอ้ หลายเรื่องหลายอย่างค่ะ นี่ก็สั่งสับปะรดไว้แล้วนะคะ แต่ยังไม่มาส่ง ก็เป็นหน้าฝนนะคะ นี่ควาญก็เตรียมคะแนนไว้ จากการขายผลไม้ออนไลน์ นี่ก็แบ่งเอาไปซื้อหญ้าด้วยนะคะ ซื้อหญ้าด้วย ก็ขอขอบพระคุณแม่ๆ ทุกๆ ท่านนะคะ ที่แวะมาอุดหนุนนะคะ แวะมาอุดหนุน แวะมายื่นมือให้ความช่วยเหลือนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วยต่อลมหายใจให้กับชาวช้างนะคะ แช้งหกตัวก็มาเฝ้าดู ทำอะไรเอ่ย ว่ามาช่วยเอาหญ้าควาญบิ๊กลงบ่ เปียกหมดเลย เปียกหมดเลย โอเคนะคะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้กับช่องพังซากุระควาญบิ๊กด้วยนะคะ โอ้ ต้นหญ้าต้นสวยมาก ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ